จริงหรือแค่ลือโรมาโนอัปเดตอนาคตแม็คไกวร์หลังมีข่าวกับเอซีมิลาน ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าเอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอา อิตาลี ไม่มีความสนใจจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่แม็คไกวร์เซนเตอร์ฮาล์ฟจอมเสยผมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพแต่อย่างใด เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวลืออย่างหนัก ว่าเอซีมิลานอยากได้ตัวแม็คไกวร์ไปร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า หลังจากกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย 30 ปี มีอนาคตไม่แน่นอนกับแมนยูไนเต็ดและตกเป็นตัวสำรองมาตลอด อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนระบุว่าทีมปีศาจแดงดำไม่มีความต้องการจะเซ็นสัญญากับแม็คไกวร์โดยกล่าวว่าเรารู้ว่าแฮร์รี่แม็คไกวร์เผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนมาระยะหนึ่งแล้ว และเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นตัวเลือกสำหรับเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตอนนี้เอซีมิลานตกเป็นข่าวกับความสนใจเขา แต่ผมยังไม่ทราบการติดต่อระหว่างเอซีมิลานกับแม็คไกวร์เลย จนถึงตอนนี้เอซีมิลานกำลังทำงานเพื่อปรับปรุงขุมกำลังของทีมในจุดอื่นตามลำดับความสำคัญในตอนนี้ และยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นกับแม็คไกวร์เราจะต้องรอดูกันในช่วงเดือนมกราคมสำหรับแม็คไกวร์ในซีซั่นนี้เพิ่งมีโอกาสลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดไปรวมทุกรายการเพียง 4 เกมเท่านั้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ